ต้องต้องตากแดดด้วยเหรอ บ่มเขาเรียกว่าบ่ม มันจะได้ละอุแล้วก็มันจะได้แตกตาเร็ว
ช่วงนี้มันหนาวครับ
มันหนาว
แต่ถ้าหน้าร้อนไม่ต้องนะครับ
หน้าร้อนในร่มก็ได้ช่วงนี้หน้าหนาว นี่ถ้าเป็นหน้าหนาวพี่น้องก็เอามาบ่มกลางแดดอย่างเงี้ยจะไปไว เก็บมา
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านนอนนี่นอน
เอานอนเอานอนจะดีนะพี่น้อง
เดี๋ยวต้องแกะทุกเช้า
ให้นอนนะครับป้า ให้นอนครับเมื่อกี้มันตั้งต้องนอนอย่างนี้ครับ
ถ้านอนจะรู้ไว
อ่ามันจะระบุไวกว่า เพื่อเพราะอ่าให้นอนอย่างนี้ ให้นอนนะครับพี่น้องการบ่ม
พี่น้องที่ดูคลิปอยู่ด้วยทั้งพี่น้องสมาชิกที่จะทำการปลูก
อืม
ท่านต่อไปก็ดูไว้ด้วยนะคะ
ครับเสร็จแล้วพี่น้องก็เรียบร้อยแล้วก็เอาผ้าใบเนาะผ้าใบนะคลุมอย่างนี้คลุม
ถ้าไม่มีผ้ายางอย่างนี้ก็เป็นผ้าใบก็ได้ค่ะ
ก็ไปหาผ้าใบหรือถุงปุ๋ยผ้าห่ม
ผ้าห่ม ผ้าห่ม
ผ้าห่มก็ได้
อ่าอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วพอตอนเช้าเนาะพอเช้าก็เปิดผ้าใบออกอ่าผ้าใบออกปุ๊บจากถุงปุ๋ยมันนอนอยู่พี่น้องก็จับมันตั้งอย่างนี้
ตั้งครับ
อ่าแล้วพี่น้องก็แกะนะแกะถุงปุ๋ย
แล้วก็น้ำลด ถ้าถ้าถ้าอย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องแกะกันนะครับ
อ่าถ้าแบบนั้นไม่ต้องแกะแกะอย่างนี้แล้วก็เอาน้ำลด
ครับเอาน้ำลด
เอาน้ำลด
คือเอารถลงไปในนี้
ใช่ทุกเช้าน้ำลดแค่นี้เพราะว่าถุงปุ๋ย เช้าเดียวถุงปุ๋ยต้องขีบออกให้น้ำมันมันออกก่อนเสร็จแล้วเห็นไหมฮะเริ่มมันอุ่นละมันอุ่นนะมันอุ่น
อันนี้ที่บ่มไว้
อุ่นนี่เมื่อเช้า
อ่าอุ่นเมื่อเช้า เห็นไหมแล้วตาที่มันหลับมันเริ่มตุ่มไหมมันเริ่มตุ่มวันนี้ยังไม่ยังชัดเจนนะยังยังไม่ชัดเจนนะ อืมนะอย่างนี้มันเริ่มตุ่มออกมา มันเริ่มตุ่มเริ่มตุ่ม อันนี้มันคือเริ่มตุ่มแต่มันยังไม่แตก
ค่ะ
แต่อย่างนี้นะเจอีกสองวันแตกหมดแล้วนะแตกผลิหมดแล้ว
ตุ่มมันร้อนระอุ
อ่า มันละอุละอุ เขาเริ่มบ่ม แค่นี้เองพี่น้องนี่ อืมโอเคจบข่าวแค่นี้หลักการ
หลังจากที่เราตัดท่อนพันธุ์แล้ว
ใช่
ก่อนที่เราจะนำมาแช่เราก็นับใส่ถุงปุ๋ยค่ะ
แล้วไอ้ที่สูบน้ำนี่สูบน้ำอย่างจะปลูกพวกนี้สูบน้ำตรงนี้วันนี้ได้
ไม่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 
ปลูกแล้วสูบหรือสูบก่อนปลูก
สุกก่อนปลูกแค่ห้าทีมันจะจุดติ้งติ้งแล้วก็เรานับดูน้ำแล้วก็เสียบตามปุดเลย
ครับ
พอเราเสียบตามปุดนับไปเลยครึ่งชั่วโมง
อัดเลย
อัดเลย หลังจากตอนแรกเราห้าทีใช่ไหมแล้วบวกไปอีกยี่สิบห้าทีรวมแล้ว สามสิบทีพอได้สามสิบปุ๊บปิดเลยจบน้ำจากนั้นพรุ่งนี้เช้าก็ให้แค่
อ๋อก็คือหยดครั้งแรกคือให้รู้ว่าหยดน้ำตรงไหน
ห้านาทีสิบนาที ใช่ตามรูเลย
ตามรู
อ่า
ผมนึกว่าจะสูบค้างคืน <laughs>
อ๋อไม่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 ช้าไม่ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยดีแล้วที่ที่ถาม
ไม่ไม่ต้อง
ครับ
นะครับจากนั้นก็คือพออีกวันนึงก็แค่ห้าถึงสิบนาทีดูดูความเหมาะสมนะ โอ้ยสิบห้าทีหกทีเจ็ดทีพอปิด อืมบริหารน้ำอย่าให้น้ำเยอะให้แค่พอดีแต่ให้ทุกวันวันละห้านาทีหกนาทีพอ ห้านาทีหกนาทีพอนับจากไหนนับจาก ตรงที่น้ำหยดไม่ใช่ไม่ใช่นับจากการเปิดน้ำนะนับจากการหยดน้ำ ให้ทุกวัน พอจากนั้นได้พอได้เดือนปุ๊บวันเว้นวันวันเว้นวันแต่แต่จากเคยให้แค่ห้าถึงสิบก็จะเป็นสิบห้าทีวันเว้นวันวันเว้นวันจากนั้นก็สามวันครั้งเป็นยี่สิบนาทีเนี่ย มันก็เป็นอย่างนี้ฮะ โอเค
<laughs> จะกดต้องมีอย่างแผ่นอันนั้น
อันนี้ไว้ตีฉันเนี่ย
โอเคเลยเยี่ยมอย่างนั้นเจ๋วอย่างนี้นะไม่ไม่ไม่ต้องกลับ
ไม่ตีใช่ไหม <laughs>
ไม่ผู้จัดการบอกว่าไม่งั้นเดี๋ยวค่อยมากลับเอาจากข้างล่างลง
อ่าพลิกพลิกก็ได้ค่ะ
ได้ครึ่งชั่วโมงโอเคครึ่งชั่วโมงกลับมากลับ โอเคแค่นี้จบเยี่ยม ชี้นิ้วสั่งว่าอย่าทำเลยนายเขา บ้านเล็กของเราช่องเล็กของเราช่องนี้มีสิ่งดีๆที่จะมอบ สวัสดีครับพี่น้องผมรัฐเกตตันปิงครับ